ตอนนี้เวลาก็ 4 โมงนี่ ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับผม เป็นเวลาทำการของนกกระติ๊ดนะครับผม นกกระติ๊ดก็จะเริ่มลงมากินเมล็ดข้าวนะครับ FC เราก็ต้องไปจัดการเอาไปไล่นะครับผม ช่วงสำคัญคือ 4 โมง 5 โมงนะครับผม แล้วก็ช่วงเช้าตั้งแต่ค่ำๆเลย ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับผม จนถึงประมาณสัก 2 โมงเช้านะครับ FC เดี๋ยวศัตรูข้าวที่สำคัญนะครับ FC ต้องไปไล่มันนะครับผม FC นะ คืออย่างน้อยก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ นี่ครับ แต่น่าจะข้าวหลายที่ก็น่าจะเริ่มออกรวงแล้วนะ FC เอาผมมันเสียตรงที่ว่าออกรวงก่อนเพื่อนนะครับผม จ้า จ้า น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ผลที่สุดนะครับผม การเฝ้านะครับผม ลงไปเฝ้า ลงไปทำให้นกตกใจนะ FC นะ นี่ครับ ถึงนะครับ ปูดไปแล้ว ผัวเมียไปแล้ว จ้า แอะ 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 แซ่ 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 นกสิ อยากกินอยู่ แต่ว่าบ่หว่านเองเลย หากินดอกยงดอกหญ้าก็ได้จริงๆนะ ไม่ต้องกินข้าวผม เดี๋ยว ถ้าไม่โดนนกทำลายเนี่ย เมล็ดข้าวแต่ละรวงเนี่ยงาม คือสิงามคักครับ FC นะ นี่นะเบิ่งนี่ โดนทำลายไปรวงละ 10 เม็ด 15 เม็ดนะครับผม นี่บางรวงก็หมดเลยนะครับ เกลี้ยงตับนะครับ ไปเขย่าขวดก่อนนะพี่น้อง นอน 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 นอนมาแล้ว จ้า จ้า ดูนะ บ้าเฮ้ย อยากกินกับหว่านเองยังสู เป็นตาซังเลยพี่น้องครับผม ฝากถึงเด้อ ผู้ใดที่ปล่อยนกกระติ๊ดนั่นเด้อ ฝากเด้อครับ อย่าไปหาปล่อยเถาะนะครับ FC มันไปกินผลข้าวชาวนาเขาเจ้านะครับ ทำบุญอย่างอื่นเถอะนะครับผม ปล่อยนกมันเป็นบาปคือเก่าแหละ เบิ่งนี่ ไล่หน้าแดดหน้าดำคร่ำเครียดแต่ละมื้อนี่ เสีย เสีย นะครับ รวง รวง แต่รวงในโดนนกบีบกินน้ำนมหมดละ เพราะว่านี่คือใช้หมดเลยนกอันนี้ เอานี่ ไปบีบมันเสียหมดเลย ดำหมดเลยนะครับผม FC ร้ายนะครับผม ร้ายยิ่งกว่าเลยนะ จ้า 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 นี่ 4 โมงมื้อนี้ถือว่ายังมีแดดอยู่นะครับผม นกยังบ่ทันมาหลายปานใดนะครับ อีกน้อยน่าจะมาหลายนะครับผม ฮ่มอีกน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาเหยื่อ เฮ็ดตุ้มกบ ใส่ตุ้มกบก่อนครับ มื้อแลงหาปลาก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าไปเบิ่งว่าบ่าวไทโส้สิหาปลาโดยที่ใดมาเฮ็ดเหยื่อกบนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณการรับชมนะครับผม และขอบคุณที่เป็นกำลังใจมาตลอดนะครับ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ